ตอนนี้เนี่ยพี่จะพาโก้ไปผจญภัยแบบนี้น้องชาย ชื่อภาษาไทยมันชื่อมาก มันชื่อ Brainrot ใน map นี้พี่ยังเล่นไม่เป็นสักอย่าง ลองเข้าไปดูตัว map ก่อน คงเร่งอย่างเยอะ เปิดมาผมมีเงินอยู่สามหมื่นบาท ผมสามารถเอาเงินไปซื้อของได้ เป็นแบบที่โก้ชวนผมเล่นแน่นอนเลยช็อตเนี้ย ขออนุญาต
ไม่
ซื้อของหน่อยครับ
ไม่มีชื่อพี่
เฮ้ย
ไม่มีชื่อพี่เอาพี่เขียนตัวอะไร
พี่มีเงิน พี่มีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท ดิปฏินิปตานีนี่ แล้วก็ตีได้ใช่ไหมครับ เห็นนะว่าตีกันได้แบบนี้ เอ้ย แล้วผมเล่นยังไงครับเนี่ยแบบนี้
สเต็ปสไตล์
เนี่ยไปเก็บ
เรา
ไปเก็บเงินสดของคุณ ไหน
พี่
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือฐานของของผมหมดเนี่ย โอเค พี่เจอฐานของพี่แล้วครับ <coughs>
พี่ต้องดูด้วยนะพี่บางตัวมันจะ
อ๋อ
ท่อมันจะมี
สิบสาม เอ้า ขายตัวทิ้ง เอ้าเวน ขายตัวทิ้งทำไมวะ ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยพี่พี่
พี่ พี่ซื้อแล้วพี่ซื้อแล้ว
พี่ทุงทุงทุ่งพี่ละทุงทุ่งราคาสามพันเป็นไดมอนด์
โอเค ได้ได้ได้ อย่ามีใครยุ่งกับตัวละครผมนะ ผมต่อยนะ จังหวะนี้ คือเหมือนทำนองว่ามันให้เรา อันนี้เว้ย ซื้อตัวละครใช่ไหมครับ แล้วก็เอาตัวละครที่เราได้ มันจะเดินไปที่บ้านเรา
ถ้า พี่สามารถขโมยตัวได้
อ่า ตัวละครที่ผมได้มันก็จะเดินมาที่บ้านผม
ขโมยตัว
แล้วมันก็ไม่ทำอะไรเลย เฮ้ย มันให้เงินนี่หว่า
พี่พี่ขโมยตัวของคนอื่นได้
มันให้เงิน มันให้เงินนี่ไง แปดสิบดอลลาร์แล้วไหนไหนมีราคาอะไรที่มันถูกๆบ้าง
ได้ไหม พี่พี่มาต่อพี่
อะไรอ่ะ
พี่มาต่อพี่
สี่พัน ตัวต่อไปต้องตัวอะไร สองร้อยห้าสิบนี่ป่ะ ช้างป่ะ ตัวต่อไปอ่ะ ช้างป่ะตัวต่อไปต้องเป็นช้างแล้วป่ะ
ใช่
เดี๋ยวผมไล่ซื้อตัวนี้ก่อนเลยครับ เรารีบปั๊มตังค์ก่อนจังหวะนี้
พี่
ต่อไปซื้อช้าง
อยาก
อยากไหนขโมยไหน เอ้ย ช้างแล้วก็เพนกวินเหรอ ไหนครับ
พี่อยากรวยทางลัดไหมพี่อยากรวยทางลัดไหม
ไหนไหนไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ก็ค่อยศึกษารูปแบบเกมไปก็ได้ แป๊บนึง เดี๋ยวพี่ลองเล่นดูก่อน
พี่อยากรวยทางลัดแล้วมาบ้านผม
อ่า โอเค ปั๊บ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  โอเค ระหว่างนี้ก็เก็บตังค์เราไปก่อน ตังค์ถึงเราค่อยไปซื้อช้าง อุ้ย ผมซื้อทัน
พี่เอา เอาไหมพี่
ผมซื้อลีลาลีลีลาทันเว้ย
ตัว
พี่ซื้อลีลีลีลาทัน ตัวละสองร้อยห้าสิบ แต่มันทำอะไรได้อะ
เอาไหมพี่ตัว
เอามา เอาตัวอะไรอะ หมายถึงอะไรครับ มันก็แล้วมันก็ให้ให้
พี่เลือกเอาเลยพี่จะ
ให้ คือเหมือนกับว่าเราได้ตัวละครมา แล้วมันก็จะบอกบนหัวว่าต่อวินาทีได้กี่บาท แล้วเราก็เก็บเงินเพื่อออกไปซื้อตัวละครคล้ายๆกันนี้มาอีกรอบหนึ่ง เออ ดีว่ะ เจริญพรละ มันเป็นแบบเดี๋ยวแบบไทคูนว่ะ อุ้ย ตัวนี้สองร้อยห้าสิบ ทันไหม ผมต้องวิ่งให้ทัน ไม่นะ ทันไหม ไม่ ลีลาลีลามานี่เร็ว โอเค ผมได้ช้างมาสองตัวแล้วครับ ตัวต่อไปที่เราจะซื้อก็คือช้างนั่นแหละ ไม่ได้ต่างกัน ตัวอะไรแพงขึ้นมาจากสองร้อยห้าสิบบาทโก้
พี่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 อยากเอาตัวไหม
บอกพี่ทีดิ ตัวอะไรแพงขึ้นมาจากช้างครับ
ห้าร้อยตัวนี้ตัวนี้พี่ตัวนี้ห้าร้อยตัวหนุ่ม
ตัวไหนเอ่ย
ตัวเนี้ย
พี่ไม่เห็นโก้เลยตอนเนี้ย เชื่อไหม พี่ไม่เห็นโก้ในแมป อยู่แบบเดียวกันปะเนี่ย ก็อยู่แบบเดียวกันนี่หว่า ตัวไหนตัวไหนครับห้าร้อย อุ้ย ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ
นี่ไงพี่ใช่เป็นเป็นเพชรพี่เป็นเพชร
ไม่มี
ซื้อเลย
ไม่มีตังค์ เออ
ขโมยพี่ขโมยได้
ขโมยได้เหรอ
กดกดเลย ขโมยได้เปลี่ยนไหม
ขโมยขโมยยังไงอะ ไหนอะ
พี่เห็นไหมมันขึ้นเลขกดเนี่ยมันพี่เห็นไหม
ไหน
เห็นไหมเห็นไหมกดอะ
กดอะไรไม่เห็นไม่มี
กดค่ะ มันขึ้น
อ้าว what the fuck
เนี่ยเนี่ยมันมันจะขึ้นอย่างพี่มาใกล้ๆดิ ไม่ได้ขโมยอ่ะ
ไม่ได้ขโมยนี้มันขายอันนี้มันบ้านพี่
มันให้กด
เออพี่งงไอ้น้องบ้านพี่ไอ้งงอะไรไอ้น้องมันจะขโมยอะไรครับ
พี่พี่เดินมานี่
ไม่ผมขโมยผมก็งงกับมันนะครับ
พี่พี่เดินมานี่พี่เดินมานี่
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยตัวนี้ตัวตัวนี้ห้าร้อยนะแต่ว่าเราจะไม่ซื้อน้องว่าแสดงว่าเมื่อกี้น้องบอกว่าตัวเพชรแพงแสดงว่าเราต้องหาตัวเพชรเว้ยใช่ไหมน้อง
เดินเดินมานี่เดินมาบ้านผมเดินมาบ้านผม
เดี๋ยวมาบ้านผมเดี๋ยวมาบ้านผมยังมีมันมีวะเดี๋ยวมาบ้านผมเดี๋ยวมาบ้านผม
มานี่ เดินมา อย่าพี่เดินกับดัก เดินเดิน
อ้า
ผมวางกับดัก
แล้วแล้วทำไงต่อ
ไม่ไม่รอพี่รอ
อ๋อรอรอรอโอเคครับรอรอ
พี่เลือกตัวพี่เลือกเลย
เลือกเลยเหรอเฮียมันโอ้โหแต่ละตัวไม่งโคตรเท่อะเราเอาตัวละครแบบ
ใช่
ที่มันไม่ต้องอันนี้มากแล้วกัน เอา
เอาพี่
ระหว่างไอ้กล้วยกับเอาแตงโมนี่ดีกว่าตัวนี้
ไปพี่ นั่นแหละพี่ขโมยไปแล้วพี่ไปเดินเดินนั่นแหละ
ได้ มาครับ เรียบร้อยครับขโมยตัวน้องละ let's go เอาตัวที่มันเบาๆมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้แบบนี้ไงมันจะได้ดูไม่เวอร์ไม่วางเกินเดี๋ยวมันจะดูเท่เกินอุ้ยไอ้เหี้ยเงินสามพัน
ได้ได้อยู่
เหี้ยผมขโมยน้องมาทีเดียวเงินผมสามพันเชี่ยโอ้เจ็ดร้อย
พี่เนาะ ระวังมีคนขโมยนะพี่ล็อกไว้ล็อกบ้านเรามีคนขโมย
ล็อกยังไงอะล็อกยังไงอะโอ้ผมล็อกฐานได้อะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
อ๋อนี่โอเค
เนี่ยเนี่ย
อ๋อก็เข้าได้นี่เข้าได้นี่ครับ
ไม่ไม่พี่พี่พี่ปรับเป็นเพลงนี้พี่ผมก็จะเข้าได้เข้าได้แค่เพื่อน
อ๋อโอเคโอเค งั้นเราปรับไว้แบบให้เพื่อนเข้าได้พอเออระวังตัวอื่นไปเดี๋ยวต่อไปเราต้องหาตัวอะไรวะตัวที่มันเป็นเพชรเหรออันนี้คืออะไรอะร้านค้าอ๋อ Robux เฮ้ยตัวนี้ราคาหนึ่งล้านแต่ว่าไม่มีตังค์นะผมเอาตังค์ก่อนแป๊บ
เออ พี่พี่ตัวตัวตัวนี้ราคาห้าหมื่นพี่วางไม่ได้สัก
โอ้ยมีคน มีคนปล่อยอะไรมาตรงนี้อะมันยิงพี่อะน้องเอ้าได้ได้ได้
สาม ไม่ไม่ผมป้อมป้อมปืนของผมพี่ป้อมปืนของผม
อ๋อเหรอ
กันไว้พี่กันโจร
แล้วมันมันยิงพี่อะน้องเอ้าผมมีเกาะอะไรไม่รู้ครับอยู่มันให้เกาะเอ้ยอย่ายิงดิปะโถมันยิงทำไมล่ะ
กันโจร เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า
พี่มีตังค์อยู่สี่หมื่นแปดตัวนี้เฮ้ยตัวไม่เอา
พี่ตรงนี้นี่ตัวนี้
อ้าตัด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 อะไร
มาเลที่น่ะเนี่ย
มาเลติน่ามาเลติน่า
ลิงกล้วยลิงกล้วย
อ้าวลิงกล้วยซื้อไม่ได้เวรกรรมตังค์หมด
ลิงกล้วย
เอาไว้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 
พี่
ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นเดี๋ยวเรารอดูตัวอื่น
โกลเด้น
ตุ้งตุ้งตุ้งซาฮูโรเป็นโกราคาเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่ตุ้งตุ้งซาฮูโรเป็นโกราคาเท่าไหร่เฮ้ยมาเจ้าบ้านพี่น้องขโมยเหรอออกไป ออกไป ออกไปออกไป แอกอะไร ไม่แอกเหรอ
พี่เหยียบปุ่มพี่พี่ไปเหยียบปุ่มก่อนพี่ไปเหยียบปุ่มก่อน
เหยียบยังไงอะ
นั่นแหละปุ่มเหลืองๆนั่นนะ
อ๋อเราต้องอ๋อ โอเคโอเคลงกลุ่มโดงแน่โดงแน่โดงแน่อันนี้ตัวระดับทองไปไหนแล้ววะมัวแต่หวดแกคนเมื่อกี้เวรกรรมแล้วเดี๋ยวเรารอตัวระดับทองกับอะไรมาแล้วกันผมเก็บตังค์รอละ
มีมี
เดี๋ยวผมซื้อชิมปานินีปาซินีนี มีคนซื้ออะไรไปไม่รู้อันนี้อะไรเนี่ยเอาไปด้วย บานาน่ากระโดปิติตา
พี่พี่
เฮ้ยนินจา assassin
ครับ
แต่มันน้อยอะมันให้น้อยอะ
เนี่ย
นินจาให้น้อยจัง แต่มันอ๋อคาปูชิโนคาซิติโนทุยชื่ออะไรแม่งเรียกโคตรยากเลยพี่
พี่พี่
เดี๋ยวผมรอก่อนทั้งนั้นอ่ะโอเค ขาดหนึ่งตัวเอาตัวอะไรที่มันได้น้อยๆเอาออกก่อน ตัวนี้ลีลาลีลาลีลีอะไรก็ไม่รู้ครับให้แค่สองร้อยห้าสิบเอาทิ้งเลย ตัวมันอ่อนแอเกินไป เดี๋ยวเราหาตัวอื่นตัวนี้ให้ทีละห้าตัวนี้ให้ทีละห้าสิบห้า
เอาไป
ต้องบอกนะครับว่าในแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้สนุกแค่การแย่งตัวกันเท่านั้นครับมันอ้อ มาสนุกด้านการตีหัวกันด้วยฮะ เออเอามันดินั่นแหละเสิร์ฟมา ไอ้บุมบาดาบิมบาตาโอ กระเด็นโคตรไกล <laughs> บุมบาดาบิมปาตาโอ ไอ้จะไปไหนเราเออ ไปไหนเราไปไหนเราไปไหนเรา ตาย เฮ้ยคือลูกเกิดตายตายเลย โคตรน่ากลัวเอ้าอ๋อคือเราต้องคอยมากดปุ่มตลอดเหรออ๋อไม่งั้นมัน
เดี๋ยววางป้อมปืนให้
ไปไหน ไปไหนขโมยเหรอไปไหนไปไหน เฮ้ยผมเก็บไว้แมวตัวสีทองเอ้าเก็บไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะพื้นที่มากเกินไปอ่ะโอ้ assassin ทองออกมาเลยไอ้มูจิกันโดโดโดอ๋ออ๋อโดนนะเดี๋ยวโดนต่อยนะโดนต่อยนะอย่าอย่าแอกอย่าแอกแอกไหนว่าตัว legend ที่น้องบอกครับมันจะมาไม่เห็นมาเลย
อีกอีกสิบเอ็ดนาทีอีกสิบเอ็ดวิอีกสิบเอ็ดวิ
อีกสิบเอ็ดวิ
พี่มาตรงนี้
ตัว legend เอ้ยอีกสิบเอ็ดวิเหรอมันจะประมาณสักราคาสักเท่าไหร่วะนะ สามหมื่นเหรอสามหมื่นห้าเอาตัวอะไรออกดีวะ ขายยินทิ้ง
ความดีสองร้อยพี่ ความดีพี่ละสองร้อย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ หน้าตาเป็นไงอะ
ตรงนี้
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วตัว legend ตัว legend หน้าตาเป็นไง
นี้
เนี่ยเหรอตัวนี้เหรอ
เออ
อ๋อบมปากกระบาดบัตโบผมมาเล่นแบบเล่นผมมาเล่นแบบนี้แป๊บเดียวล่อไปเท่าไหร่วะเนี่ยตอนนี้
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าแสนเจ็ดอะเงินอะ <laughs> จากไปเอาตัวน้องมาหนึ่งตัวคือเราแม่งแบบ passive income จัดอะยืนแป๊บเดียวห้าแสนเจ็ดอะตอนนี้ผมจะเงินผมจะล้านหนึ่งละโอ้เกินไปน้อง <laughs> passive income จัดเอ้ยผมเพิ่งเห็นไว้ว่าในร้านค้าไม่สามารถเอาเงินไปซื้อได้ โดนแน่ อันนี้คือมันสูงสุดแล้วเหรอผมจะเอา มาวางตรงนี้ นี่เพื่อไม่ให้ใครเดินเข้ากับดักกับดัก
พี่คิดผมอะไรมาฝากพี่
ไหนคนไหน
ผมอะไรมา
เอาอะไรมาฝาก
เนี่ย
เออ เป็นยี่ได้ครับน้อง <laughs> มาดิ มาดิ ผมให้มันเล่นด้วย <laughs> ออกไม่ได้ด้วยอ่ะมันบั๊กอ่ะมันออกไม่ได้ว่ะ
ดี ดีดี
มาดิผมบอกเลยว่าผมไม่ยอมแม่งด้วยผมบอกเลย โอเค
รีตัวพี่รีตัวตายพี่ บ้านพี่
เกิดใหม่ก่อนผมลืมไปเลยว่าบ้านผมอันนี้ผมต้องรีบไปดูบ้านตัวเองก่อน
รีตัวตายเลยพี่ทำให้
ดีแล้วดีแล้ว โอเค นินจาแอสซัสซิโน ตัวละร้อย แล้วนี่ผมดูมีตัวอะไรที่มันแบบดีๆเข้ามาบ้างอย่างตอนนี้ มัวแต่ไปยุ่งกับไอ้พวกนั้น ลืมดูตัวละครที่ตัวเองต้องได้ ลากมันมาได้เลยน้อง ไอ้คนที่มันทำตัวไม่ดีมันต้องโดนตีนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการย้ายเซิร์ฟนะทุกคน เพราะว่ามีโปรอยู่ในเซิร์ฟ
พี่ตัวนี้
มาแล้วครับ ตัวอีเวนต์มาแล้ว ตัวต่อมา ตัวนี้ไง ใช่ปะตัวนี้
อืม
นี่ไง
ตัวนี้
ไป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  เข้าไป เข้าไป เข้าไปเข้าไป
ไอ้เหี้ย
เข้าไปบ้านผม เข้าไปบ้านผม โอเค ผมต้องล็อกฐานก่อน เรียบร้อย ผมได้มาแล้วทุกคน ผมได้ตัวที่บวกเงินมา
ใครใคร ใครพี่พี่อาจจะทีมพื้นที่พี่เต็มแล้วพี่พื้น
โคตรเยอะ ตัวนี้เหรอ
แต่ตัวนี้
เออ
ใช่กับตัวนี้
ตัวไหน ตัวไหน เออ เออ เกือบ เกือบ เกือบขายผิด
พี่อุ้ยเหี้ยตาละเร็วตาละล่ามาแล้วครับ
โอ้โห ไม่เอาอ่ะ ใครจะ เออ เออ แกล้ง แกล้ง ผมไม่ให้ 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 เอาไม่ได้เหรอ
อุ้ยพี่วีวีละห้าหมื่นวีละห้าหมื่น
เฮ้ย เมื่อกี้นะ
ใช่วีละห้าหมื่นเอาไหมเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวให้ไปฟัง
ตัวเมื่อกี้ ตาลาเล่ ตาลาล่าของโก้เหรอ ที่โก้ โก้ซื้อเหรอเมื่อกี้
ใช่
เอาพี่คิดว่าไอ้นี่ซื้อคนอื่นซื้อ เฮ้ย มันโหดจังวะ
ผมผมตังเก้าร้อยล้าน
คุณว่าคุณมีพลังพิเศษอะไรนะ ฉันรวยอะ
ไอ้เหี้ย เหี้ยมันได้เก้าล้าน เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไหมพี่เอาไหม
รอรอไม่ ไม่ ไม่ไม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่รอ เฮ้ย พี่ rebirth ได้แล้ว เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เก็บตังค์ไว้ก่อน กลัว rebirth แล้วแม่งแบบเงินหาย
เอา
ไป เราไปเอาตัวบ้านน้องมาก่อนทุกคน แล้วเรามาฟาร์มดูว่าเราจะแบบโหดขึ้นหรือเปล่า
ตัวผมมันเต็มแล้วพี่ตัวผมเต็มแล้วตัวนี้นะ
ไหนครับ ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้พี่ตัวนี้นะ
ไป ขี่เครื่องบิน <laughs> ให้ต่อยผม ผมต่อยอ่ะ โอ้วีละห้าพันอ่ะ มาดูว่าผมเหยียบจะขนาดไหน โอ้โห เงินเด้งล้านกว่า อีกสามนาทีนะครับ ตำนานจะมาเนาะ เดี๋ยวนั่งรอแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราทำการเก็บเงินมา แต่เอ้ย สิบเอ็ดล้านละ ผมต้องทำการ rebirth เว้ย แต่ว่ามันต้องมีกุ้งกับทุงทุงทุงซาฮูล่าก่อน อยู่ไหนวะ ทำไมเดินช้าจังอะ เร็วๆหน่อยเพื่อน ผมจะกด rebirth ด้วยเงินหนึ่งล้าน แล้วทุกอย่างเราจะหายหมดทุกคน เกิดใหม่ เอ้ย เรียบร้อย เหลือศูนย์ แต่ผมวางแผนไว้หมดแล้ว
ซื้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอน้องเปิดก่อน นี่ ผมวางแผนหมดแล้ว ผมก็จะมายืมตัวน้องไป ยืมตัวนี้ไป
ไม่ไม่ใช่ใช่ไปเลยดีเบอร์ที่คุ้มค่า
เฮ้ย ฮะ
ไม่เสียเลย
เฮ้ย ผีหลอกกูบอกว่าไม่เห็นโก้สองตัววะ เฮ้ย ตาฝาดปะวะ
เชื่อผีหลอกพี่มันคือร่างของ
เดี๋ยวเราก็เอาตัวละครกลับไปแล้วก็ปั๊มเงินต่อ รอบต่อไปถ้า rebirth มันต้องใช้ทั้งหมด สามล้าน ผมตายได้เลยนะเอ้ย
ได้เลย
คือทุก ทุกๆการ rebirth นะครับ เหมือนว่าทางตัวเกมบอกว่าเราจะได้อาวุธใหม่เว้ย และนั่นแหละคือสิ่งที่ผมสนใจเว้ย ว่าผมจะเอาอะไรไปซัดหน้าไอ้หานี่ดี เครื่องยิงผึ้ง มาครับ อยู่ไหนวะ ไปไหนวะ เอ้า
เรียบร้อย
เอ้า ไม่เป็นไร ผมมั่นใจเดี๋ยวต้องมีคนมาอีก ไม่นานหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองใช้กับพี่นะ
ได้ได้มามา
ใช่พี่ดูนะ พี่ลองเดินดิลอง
เฮ้ยโอ้โห อ๋อ นี่คือเพิ่ง คือ อ๋อ คือเครื่องยิงผึ้งมาทำให้หลอนเว้ย แล้วแบบว่า เดินหน้าจะเป็นหลัง เดินหลังจะเป็นหน้าเว้ย ไม่มีประโยชน์ แบบทำให้เราแบบทำอะไรไม่ได้อะ
ไม่
ที่อย่างหลอน
ใช่พี่
อีก สิบเจ็ด วินะครับ ตัวระดับมิติกมา สิบวิ
พี่แดนเจอร์แดนเจอร์แดนเจอร์
<laughs> อันนี้คือผมเต้นนับรอเวลาถอยหลังใช่ไหมเนี่ย ช็อตนี้
ใช่พี่
มาแล้ว นี่เหรอ ตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
อุ๊ยพี่
อ้าว
เอาเลยพี่
ซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้เพราะพื้นที่ไม่พอ ตัวไหนออก ตัวไหนออกดีวะ ตัว ตัวนี้ ตัวนี้ ไป
เอา
ตัวไหนครับ
พี่จะเอาตัวนี้ไหมล่ะ
ตัวนี้ปะ ตัวนี้ ตัวนี้
เนี่ยสามพันห้า
มันไม่ได้บวกเยอะเท่าไหร่ แต่ว่า อ๋อ ผมจะเอามาทำไมวะ โก้ ไม่เอาละ เอากลับไปก่อน เพราะว่า เอ้ย แต่พี่ต้อง rebirth แล้วอะ มันสามล้านแล้วนะ โอ้เรียบร้อย
สามล้าน
สวยแล้ว ต้องหาตัวละครที่ว่าไม่จำเป็นออกไปก่อน ตอนเนี้ย โอเคครับ ก็ทำการ rebirth รอบสอง อาวุธตัวต่อไปที่มันจะเปิดก็คือตบแปะแบบสีทองว่ะ โอ้ เงินหมดเลย เหลือหมื่นหนึ่ง เอ้ย เดี๋ยวมาดูตบแปะทองก่อน จังหวะนี้อยากเห็นความสามารถมันว่ะ ราคาเท่าไหร่ นี่หมื่นห้า แค่ start up ก็หมื่นห้าแล้วอะ จะบ้า เดี๋ยวเราเอาตัวละครไปปั๊มตังค์ก่อนครับ เฮ้ยทุกคนผมเจอ buff แบบฮาจริง เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูตัวละครนะครับ มันจะกระโดดกันเว้ย แล้วเรายิงผึ้งใส่ตัวละครได้ไหม <laughs> คุณโอเต้ มันยิงผึ้งใส่ตัวละครไม่ได้ว่ะ แต่มานี้ได้ มานี้ได้ มานี้ได้ <laughs> ยิงพึ่งยิงผึ้ง รอบต่อไปนะครับ rebirth มันอยู่ที่ สิบสองล้านนี่เลิกเล่นดีกว่าวะ rebirth แม่งแพงจัดเลย สิบสองล้านเลยเหรอวะทำไม rebirth มันแพงจังวะเนี่ย
ขึ้น
เกินไปวะน้อง <laughs> เดินสลับ เนี่ยพี่ พี่บอกเลยว่าอันเนี้ยตบไกลมาก อันนี้ไกลจริง อันนี้ไกลจริง โอเค เก็บ เก็บตัวนี้ก่อน อ้อ เก็บตัวก่อน เดี๋ยวผมน่าจะ rebirth ได้อีกครั้งหนึ่งนะ คลิปนี้ เป็นคลิปไอ้ครั้งสุดท้ายของคลิปนี้ นี่เนี่ย เรียบร้อยครับ เกิดใหม่ รอบที่สาม เพื่อ อ้าว ไอ้เหี้ยมันต้องการ สิบสองจุดห้า <laughs> หน้าแตกเลยกู
เท่าไหร่นะ
สิบสองจุดห้า มาแล้ว มาแล้ว เกิดเรียบร้อย โอ้
พี่พี่ผมติด
โอเคครับ ดีใจด้วยนะน้อง เจอกันใหม่ ครั้งหน้า อยู่นั่นแหละน้องชาย เฮ้ย โอ้จัดเลย